สวัสดีค่ะ ชื่อแพน นันท์ปภัทรนะคะ เรื่องนี้รับบทเป็นอารีค่ะ อารีนะคะ character ก็จะประมาณว่าเป็นคนที่มี goal ของตัวเองชัดเจน อยากได้อะไรต้องได้ แล้วก็เป็นคนชอบบงการ แต่ที่เราคิดว่าบงการเนี่ย เราก็ไม่ได้คิดว่ามันเป็นการบังคับเขา คือเราหวังดี
เราหวังดีกับเธอนะ เราแค่อยากให้เธอมีทุกอย่างพร้อม
หนูว่ามีความเหมือน เพราะว่าแบบเป็นคนที่ถ้าอยากได้อะไรก็แบบต้องได้ แต่ว่าจริงๆเราก็ไม่ได้เป็นคนที่จะต้องบังคับใครขนาดนั้น แต่ตัวอารีจะชอบบงการ อยากให้สามีได้ดีก็จะคอยแบบเธอทำอย่างนี้สิอย่างนี้สิ แต่ตัวหนูตัวจริงก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้น แต่ความเหมือนตรงที่อาจจะเป็นเราจะนิ่งๆหน่อยอะไรเรื่อง
นี้ ก็โอเคยังไม่ยากมากเท่าไหร่
มีหนึ่งฉากค่ะ แต่ก็ไม่ได้รุนแรงอะไรมาก เป็นแบบแต่งงานใหม่ก็ love scene ปกติเหมือนคนแบบว่าแต่งงานใหม่ทั่วไป ก็จริงๆก็เป็น love scene แรกของหนูเลย หนูไม่เคยเล่น love scene มาก่อน ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็สนุกดี เหมือนได้ออกจาก comfort zone ตัวเองด้วย
คุณอย่าลืมคุณเป็นผัวเมียกันคุณเอากันอย่างน้อยอ่ะห้าสิบถึงร้อยครั้งก่อนหน้านี้แล้วอ่ะมันไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องแปลกแม่งเป็นแบบ just another day
สนุกดีค่ะ เพราะว่าจริงๆเราอะ train กันมาปีกว่าแล้วกับพี่อดัม มันก็มีความสนิทกันอยู่ระดับหนึ่งอยู่แล้วอะค่ะ แล้วพอมาทำงานมันก็เหมือนกองเนี้ยมันเป็น The Outing ใช่ไหมคะ มันก็มีความเป็น The Outing จริงๆ มันให้ความรู้สึกเหมือนเรามาเที่ยวมาพักผ่อน ไม่ได้แบบกดดันหรือว่าเครียดเลย เป็นกองที่อยู่เรารู้สึกมีความสุขสบาย ทุกคนน่ารักหมดเลยค่ะ
คุณหนาวมาก
ไม่เขาใส่มาให้ก่อนไง
อ๋อเหรอ
ใช่
โอ้
ชอบมากเลยค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้หนูห่างจากการเล่นละครมาสักพักหนึ่งใช่ไหมคะ แล้วกลับมาเล่น หนูรู้สึกว่าพี่ไปเขาให้อิสระในนักแสดงในการเล่นนะคะ เขาจะไม่ไกด์จะไม่ไกด์ว่าแบบเฮ้ยคุณต้องพูดบทให้ตรงให้เป๊ะให้แบบนี้นะ คุณต้องเดินมานี้นะ คุณต้องหันอย่างนี้ เขาไม่ไม่ไกด์เลย ให้เราทำการบ้านเอง ศึกษาเอง แล้วคิดว่าตัวละครควรจะเป็นแบบไหน แล้วก็ลองเล่นออกมาให้เขาดู ถ้าเขารู้สึกโอเคเขาชอบเขาจะโอเค ถ้าไหนเขาไม่ชอบเขาจะคอยมาไกด์แต่เขาจะไม่ได้บังคับให้เราเล่นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะไม่แบบฉากนี้คุณต้องร้องไห้ให้ได้นะ เขาไม่ไม่ได้ทำแบบนั้นเลย
พอมันตอบว่ารักสิมันโหมันเหมือนแบบเครียดแบบ เราไม่อยากเสียผู้ชายคนนี้ไปความหมายตอนท้ายมันต้องเป็นแบบนั้นให้ได้ แล้วตะเกียก็เป็นประมาณตะกี้แหละ
กับพี่ดำก็เป็นพี่ที่น่ารักอยู่แล้ว เพราะเราก็อยู่กับพี่ดำมาปีกว่าจะสองปีแหละ ก็พี่เขาก็คอยดูแล take care พวกเด็ก Bobcat อยู่แล้ว ได้มาเล่นเรื่องนี้กับพี่ดำก็เป็นเรื่องแรกด้วย ก็ดีใจมาก แล้วก็รู้สึกขอบคุณที่พี่ดำให้โอกาสด้วยค่ะ หนูว่าจริงๆแล้วมันคือโลกของความเป็นจริงอะละครมีความทำให้เป็นมนุษย์มากขึ้นอะอย่างสมัยก่อนจะต้องมีนางเอกมีตัวร้ายมีพระเอกแล้วทุกคนจะมีแค่ขาวกับดำพระเอกก็ต้องดีสุดๆนางเอกก็ต้องดีสุดๆตัวร้ายก็ต้องแย่สุดๆอะไรแบบนี้แต่ว่าเรื่องนี้หนูรู้สึกว่าทุกคนมีเทาๆไม่ได้ดีสุดหรือไม่ได้แย่สุดแต่ทุกคนมีความเป็นมนุษย์ทุกคนมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีอยู่ในตัวในบทบาทของแต่ละคนอะทุกคนเป็นตัวเอกอยู่แล้วในเรื่องของตัวเองซึ่งซีรีส์ไม่ค่อยมีแบบนี้ซึ่งเรื่องนี้ก็มีก็รู้สึกดีค่ะรู้สึกดีใจ หนูว่าอยู่ด้วยแล้วอาจจะรู้สึกไม่ใช่ safe zone มันไม่มีใครหรอกค่ะที่อยู่กับคนไหนแล้วรู้สึกสบายใจแล้วอยากจะไปหาที่อยู่ใหม่ การที่เรามีชู้อาจจะเป็นเพราะว่าคนที่เราอยู่ด้วยอะเรารู้สึกอยู่แล้วไม่ได้สบายใจพอ คือมันอาจจะรู้สึกว่าไม่ตอบโจทย์อะเช่นเหมือนตอนแรกๆรักกันคบๆกันไปอะเราถึงจุดที่แบบเฮ้ยมันมีจุดที่เข้ากันไม่ได้อะมันไม่ใช่แล้ว แต่เรายังรักเขาอยู่อะมันคือความเห็นแก่ตัวด้วยแหละแทนที่เราจะปล่อยเขาไปบอกเขาตรงๆว่าเฮ้ยฉันแบบไม่โอเคกับเธอแล้วอะไรเงี้ยแต่เราไม่เลือกแบบนั้นเรายังเก็บเขาไว้เพราะเราเห็นแก่ตัวหนูว่าผิดนะความรักอ่ะมันไม่ควรจะทรยศกันหรือว่าไม่จริงใจกันอ่ะถ้าเราไม่รักแล้วเราควรพูดกับเขาตรงๆไม่ใช่ไปมีคนอื่นแล้วมาบอกทีหลังมันไม่แฟร์ ไม่เชิงเป็นการตกลงกันมากกว่าเพราะเราเข้ากันไม่ได้จริงๆคือทัศนคติมองกันคนละด้านโกไม่เหมือนกันความคิดเขาความคิดเรามองกันคนละมุมที่จริงเขาก็อาจจะไม่ผิดหนูก็อาจจะไม่ผิดแต่เราแค่มองกันคนละด้านเรามองไม่เหมือนกันหนูก็เลยคุยกันแล้วก็ตกลงกันก็เลยไม่ได้มีประสบการณ์ว่าเอ้ยถูกทิ้งหรือว่าทิ้งเขาขนาดนั้นมันคือการคุยกัน สำหรับหนูมันคือความใคร่ของคนเวลาอยู่ด้วยกันมันก็จะมีความแบบถ้าเรารักใครอ่ะผู้หญิงผู้ชายถ้าอยู่ด้วยกันหรือว่าไม่จะว่าเพศไหนถ้าเรารักอ่ะอยู่ด้วยกันมันจะมีความ skinship หรือว่าอยากอยู่ใกล้เขาอยู่แล้วอ่ะมันหลีกหนีไม่ได้ที่จะแบบอาจจะมีเรื่องอะไรอย่างนั้นสำหรับหนูหนูว่าเซ็กมันคือความพึงพอใจของทั้งคู่ฝากซีรีส์เรื่อง The Outing ไว้ด้วยนะคะทุกคนในกองหรือว่าทีมงานก็ตั้งใจกันมากๆเลยนะคะอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยคอยติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะดูกันเยอะๆนะคะได้แง่มุมดีๆแน่นอนค่ะฝากติดตามซีรีส์ The Outing ดูได้ที่ Viu เท่านั้น Viu อ่านว่าวิว
รักรักของเธอนั้นจริงหรือเปล่า หรือว่าเธอรักกันแค่ชั่วคราว หรือฉันควรต้องยอมรับความจริง